สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมมีหนึ่งบทความที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ บทความนี้เนี่ยมีชื่อว่าการใช้ชีวิตให้เต็มที่สำหรับตัวเอง จริงๆแล้วนะการใช้ชีวิตแต่ละคนเนี่ยนะฮะล้วนมีเป้าหมายแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนเป้าหมายใหญ่ บางคนเป้าหมายเล็ก บางคนก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับชีวิต ใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆทุกเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยนะฮะล้วนแล้วเราก็ต้องการที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในอนาคต แล้วก็คนรอบข้างมีความสุขกับตัวเราได้ เราต้องการที่จะเห็นตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องการมีเงินมีทอง ต้องการร่ำรวยในชีวิต ต้องการมีฐานะที่มั่นคงในชีวิตนะครับ สิ่งพวกนี้ล้วนแล้วก็คือเป้าหมายของตัวเราเองนะครับ แต่คำถามมันก็ย้อนกลับมาถามตัวเองว่าทุกวันเนี่ยเราใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขมากพอหรือยัง ดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมจึงได้เอาทั้งเจ็ดข้อในการใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมาฝากทุกท่านครับ ข้อหนึ่งครับการตั้งเป้าหมาย จริงๆการตั้งเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับ รวมไปถึงการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเราเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน มันจะทำให้รู้ว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนในอนาคต เราจะมีการวางแผนเตรียมรับมือในอนาคตได้อย่างไรนะครับ แล้วเป้าหมายเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนำพาตัวเราเองนะครับไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการได้ในอนาคต อย่างเช่น บางคนอยากจะรับข้าราชการ บางคนอยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ บางคนอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะล้วนแล้วเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนครับสองครับการรักษาสุขภาพที่ดี จริงๆสุขภาพที่ดีเนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของตัวเราเองนะครับ ก่อนที่เราจะลุยหรือว่าลงมือทำอะไร เราย้อนกลับมาดูที่สุขภาพของตัวเราเองก่อน ว่าเราให้ความสำคัญกับมันมากพอหรือยัง เราควรที่จะมีเวลาให้ตัวเอง เราควรที่จะมี plan ที่จะออกกำลังกายบ้าง มีเวลาที่จะพาตัวเองเนี่ยไปกินของดีๆบ้าง อาหารที่มัน healthy บ้าง แล้วก็รวมไปถึงการที่จะพาตัวเองเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอบ้างนะครับ ข้อสามครับ การพัฒนาตนเอง นอกจากที่เราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ การดูแลตัวเองที่ดีแล้วเนี่ย เราควรที่จะมีการพัฒนาตัวเองที่ดีเช่นกันนะครับ อย่าใช้ชีวิตไปแบบเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เรารู้ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันอาจจะใช้กับอนาคตไม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วมากๆนะครับ เราควรที่จะมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา ควรที่มีเวลาอ่านหนังสือบ้างนะครับ เพื่อที่จะนำสิ่งใหม่ๆเข้าตัวเรา แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน ซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าสื่อต่างๆ ทั้งในโลกโซเชียล แล้วก็โลกในความเป็นจริงเนี่ยนะ มันมีอะไรให้เราเนี่ยต้องศึกษามันให้เข้าใจแล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ และจะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ตกเทรนด์ แล้วก็เป็นคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา อนาคตเนี่ยเราอยู่รอดได้แน่นอน แล้วก็จะทำให้ตัวเราเองนะครับอยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหน ตราบใดที่เรามีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ เราทันโลกแน่นอนครับ ข้อสี่ครับ การสร้างความสุข จริงๆตัวเราเองเนี่ยครับ เรารู้ว่าเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไรนะครับ การเติมความสุขให้ตัวเองเนี่ยก็คือการที่เราทำในสิ่งที่เราชอบนี่แหละ เราลองหาสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบมาทำในแต่ละวัน และเราเนี่ยจะมีความสุขไปกับมันครับทำมันต่อเนื่องทุกวันหาเวลาว่างมาทำบางทีเราอาจจะเลือกไม่ได้ เราก็หาเวลาว่างหลังจากเลิกงานงานประจำมาทำอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับผมชอบที่จะอัดเสียงทำ Podcast ผมก็มีงานประจำของผมเหมือนกัน แต่บางทีผมก็เลิกงานมาผมก็ต้องหาเวลาว่างมาอัดเสียง แล้วก็มาฟังเสียงตัวเอง บางทีก็ผิดพลาดบ้าง บางทีก็ไม่เป็นดังใจบ้าง แต่พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอผมมาฟังเสียงตัวเองผ่านลำโพง มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออมันโอเคนะ มันยังขาดตรงนี้นะ มันยังต้องเติมตรงนี้นะ อันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่เราชอบ พอเราทำไปปุ๊บเรารู้ feedback ของตัวเอง ว่าคลิปต่อไปเราจะพัฒนาอย่างไร เราจะพูดอย่างไรนะครับ จริงๆทุกคนก็ลองที่จะหาความสุขใส่ตัวเองบ้างนะครับ ลองหาทำในสิ่งที่ชอบ และความสุขเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นมากเช่นกันครับ ข้อห้าครับ การเชื่อมโยงกับผู้อื่น จริงๆการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกันนะครับ อย่างเช่นคนที่เรารักครอบครัวอะไรเงี้ย เราควรที่จะหาเวลาเนี่ยกลับไปหาเขาบ้างนะครับ หาเวลาโทรไปคุย หาเวลาอยู่กับพวกเขาบ้างนะครับ บางทีกำลังใจกับกลุ่มคนพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ฮีลใจเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บางทีเราเจอเรื่อง fail ในแต่ละวัน เจอเรื่องที่เหนื่อยในแต่ละวัน เจอเรื่องที่ไม่เป็นดั่งใจในแต่ละวัน พอเราได้ยินเสียงการให้กำลังใจกับคนพวกนี้มันทำให้เราเนี่ยรู้ว่าชีวิตเนี่ยเรามีความหมาย แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าการที่เราทำงานหนักในแต่ละวันเราทำเพื่ออะไร จริงๆพลังพวกนี้นะมันทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะเดินต่อไปในอนาคตได้ครับ ข้อหกครับ การยอมรับความผิดพลาดและการเปลี่ยนแปลง จริงๆการทำอะไรพลาดเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับ พอเราพลาดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการปรับปรุง เกิดการพัฒนาตัวเอง แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ เราควรยอมรับความผิดพลาดครับ แล้วการยอมรับเนี่ยมันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเป็นการพัฒนาทำให้เราเนี่ยเติบโตไปในอนาคตได้ครับ ข้อเจ็ดครับ การให้เวลาตัวเอง จริงๆการให้เวลาตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วจะเจอแต่เรื่องหนักๆ บางวันก็หนักมาก บางวันก็เจอเรื่อง fail บางวันก็เจอเรื่องอะไรก็ไม่รู้แต่ละวัน บางทีเราก็เหนื่อย บางทีเราหมด passion บางทีเราก็ไม่อยากทำมันอีกแล้ว มันเกิดการ burnout ในชีวิตไม่อยากจะทำอะไรเลย เกิดการเบื่อหน่าย บางทีเราหาเวลาว่างหรือว่าเวลาวันหยุดเนี่ยให้เวลาตัวเองบ้าง อย่างเช่นออกไปพักผ่อนออกไปเที่ยว ออกไปหากิจกรรมที่เราชอบ คือสิ่งพวกนี้นะครับมันสามารถที่จะฮีลใจเราได้ พอร่างกายของเราสภาพจิตใจของเราเกิดการพักผ่อนแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีพลังในการสู้ต่อ แล้วก็คิดไอเดียใหม่ๆออกมาได้ นี่แหละฮะคือการให้เวลาตัวเอง